ครับเอ่อ วิดีโอนี้ก็จะมาสอนวิธีการตั้งกระทู้นะครับผม อันดับแรกนะครับก็ ให้เราเปิดเพจเพจที่เราต้องการที่จะเป็นเพจที่ต้องการตั้งกระทู้ขึ้นมานะครับ ก็ให้เราไป เลือกที่เมนู Insert ตรงนี้นะครับ แล้วก็ เลือกเมนู Data นะครับ แล้วก็ให้เรามาหาเมนูของ Record Insert Form Wizard นะครับ ให้เราคลิก ไปในเมนูนี้นะครับ แล้วก็ รอสักครู่นะครับ เครื่องผมช้านิดนึง มันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะครับ ให้เราเลือก Table ที่เราต้องการเก็บข้อมูลของการตั้งกระทู้นะครับ ก็คือที่เราสร้างกันไปเมื่อกี้นี้คือ ที บี question นะครับผม อันดับแรกให้เราลบ เอ่อ คิว ไอ ดี ก่อนนะครับผม เราไม่ต้องการให้มันแสดงนะครับผม ต่อมาส่วนของ Q Title นี่ก็ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรมันมา Q Detail นะครับ เปลี่ยนตรง Text Field ตรงนี้ให้เปลี่ยนเป็น Text ตรงนี้นะครับ เพื่อจะให้ข้อมูลในการกรอกให้เยอะขึ้นนะครับผม ส่วนของ Q Date Time นะครับ ให้เรามาเปลี่ยนเป็น อย่างนี้นะครับผม แล้วก็ให้นำโค้ด ตัวนี้นะครับผม มาวางไว้ในช่องนี้ เพื่อให้มันเก็บค่าวันที่ที่ตั้งกระทู้นะครับ เป็นค่าปัจจุบันนะครับ ที่ ว่าเออกระทู้นี้ตั้งในวันที่เท่าไหร่ เวลานะครับผม ก็ตัวนี้โค้ดตัวนี้ก็จะเป็นตัวเก็บนะครับผม ส่วนในช่องนี้ก็จะเป็นช่องที่ว่าเราต้องการที่จะพอตั้งกระทู้เสร็จแล้ว คลิกปุ่ม button ที่ พิมพ์คำว่าตั้งกระทู้เสร็จแล้ว ต้องการที่จะให้มันไปลิงก์ไปเพจไหนนะครับ ตัวนี้เราสามารถเบาเลือกได้นะครับ แต่ในกรณีนี้ผมยังไม่ได้ทำเพจเพจนั้นขึ้นมานะครับ ผมก็ สามารถที่จะมาแทรกทีหลังได้ ก็กดโอเคไปก่อนนะครับ ก็การตั้งค่าคร่าวๆก็จะเป็นอย่างนี้ก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการทำแบบ เร็วแล้วก็ไวนิดนึง เป็นการทำแบบ ง่ายๆนะครับ ก็กดโอเค มันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะครับผม คล้ายๆการตั้งกระทู้เป็นฟอร์มธรรมดานะฮะ ตรงชื่อพวก Q-table เราก็สามารถปรับเปลี่ยนเป็นชื่อที่มันเป็นภาษาไทยให้มันใกล้เคียงแล้วก็คนอ่านอ่านแล้วเข้าใจนะครับผม ก็อันดับแรกผมก็อาจจะเป็นตั้งชื่อว่า ชื่อกระทู้นะครับ ที่ตั้ง อ่าฮะ หรือจะเปลี่ยนเป็น ชื่อเรื่องก็ได้ครับ อ่าง่ายดี ต่อมาเป็นรายละเอียดละกัน อ่า ต่อมาก็เป็นชื่อผู้ตั้งนะฮะ อันนี้ก็ทำเป็น เป็นอะไร ส่วนปุ่ม button ตรงนี้ครับ ให้เราคลิกที่ปุ่ม button แล้วมาดูเมนูด้านล่างนี้ครับ ให้เราสามารถเปลี่ยนชื่อมันได้ครับ อาจจะเป็นตั้งชื่อว่า คลิกเพื่อตั้งกระทู้ก็ได้นะครับ แล้วแต่เราเลยนะครับ พอ enter ไปปุ๊บ มันก็จะขึ้นเป็นชื่อที่เราตั้งไว้นะครับ เราสามารถที่จะ copy นะครับ ปุ่ม button ตัวนี้นะครับ Ctrl C แล้วก็ Ctrl V วางไว้เลย แล้วก็มาเปลี่ยนเป็น คลิกเพื่อล้างข้อมูลนะครับ แล้วมาเปลี่ยนตัวนี้ให้เป็น reset form นะครับ มันก็จะเป็นปุ่มที่เวลาเราพิมพ์ไปแล้วเราต้องการลบข้อมูลนะครับ เรากดคลิกที่ปุ่มนี้มันก็จะลบให้ ลบให้หมดเลยนะครับ ข้อมูลในที่เราเขียนไปหรือพิมพ์ไปนะครับ ก็จะเมนูที่เพิ่มเข้ามาอีก อีกนิดนึงนะครับ ต่อมาให้เรากดปุ่ม save ครับ แล้วลองกด เอฟ สิบสอง run ดูนะครับ <coughs> มันก็จะขึ้นหน้าตาที่เราทำไปเมื่อกี้นะครับ เราลองใส่ข้อมูลกันนะครับ ชื่อ เอ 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 อะไรก็ว่าไปนะครับ ลองก่อน แล้วลองคลิกที่ตั้งกระทู้ครับ มันก็จะคลิกมาที่หน้าเดิมเป็นกระดาษเปล่าๆครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ทำการลิงก์ไปหน้าอื่นนะครับผม ก็ลองมาดูที่ฐานข้อมูลที่เราสร้างไว้นะครับ ใน Darwin Cat นะครับ ว่ามันมีข้อมูลเข้าหรือเปล่า เมื่อกี้เราตั้งเป็น เอ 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 นะครับ ชื่อเรื่องเรามาดูกันนะครับ ที่จะเห็นว่ามันจะขึ้นมาแล้ว เอ เอ นะครับ ในเวลาวันที่เท่าไหร่ วันที่เท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ ก็จะเห็นแล้วว่ามันขึ้นมานะครับ อย่างนี้ แสดงว่าเราทำการทำการตั้งกระทู้เรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับผม ในมาในเพจตัวนี้นะครับ ถ้าเราต้องการที่จะให้มันพอคลิกไปแล้วเบาไปที่หน้าที่เราต้องการหรือเพจที่เราต้องการนะครับ ก็สักครู่ เครื่องค้างนะ เกิดปัญหานิดนึง โอเค ให้เรามาดูเมนูด้านด้านขวานะครับ นี่ ก็จะมี insert record ที่เราสร้างไว้ก็คือตรงนี้นะครับ ให้เราดับเบิลคลิกเข้าไป ฮะ เครื่องชาร์จนิดขอโทษด้วยนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็จะบอกรายละเอียดต่างๆ ถ้าเราต้องการที่จะให้มันพอคลิกปุ่ม ตั้งกระทู้ปุ๊บ แล้วให้มันลิงก์ไปหน้า webboard หรืออะไรก็ต้องก็ตามนะครับ เรามีเพจทำที่ทำไว้แล้ว เราก็มาสามารถเลือกที่ browse ตรงนี้แล้วให้มัน go to ไปเลยนะครับ แล้วกดโอเคนะครับ วิธีพอคลิกปุ๊บแล้วให้ไปหน้าที่เราต้องการนะครับผมตัวนี้นะฮะก็ขอจบการทำการตั้งกระทู้ไว้แค่นี้นะครับ แล้วก็ลองไปดูในหนังสือทบทวนดูนะครับว่า ว่ามันถูกหรือผิดตรงไหนนะฮะก็แค่นี้ก่อนละกันขอบคุณครับ